อาจจะสลายเร็วนะ ลูกกินนมแล้วก็เรอ <coughs> เป็นแม่คนที่ลำบากเนาะ ลูกเรอก่อน เรอนม ฉีดคางต้องกี่ซีซีคะ ถ้าคางตัดมากนะ ตัดมาก2ซีซีถ้าคางตัดน้อย1ซีซีจ้า EPTQ 7999นะจ๊ะ หนูเคยไปทำพิโคหน้าใสมาไม่ค่อยเห็นผลเลยค่ะ ลองทำ Q-Switch ดูจ้า ต้องยิงเยอะๆนะ รับลูกบุญธรรมไหมคะ โอ้ยแค่น้องหมีดำตัวเดียวก็ กินเยอะแล้วนะคะ ดูจนหมดเต้าแล้วเนี่ย มีหลายคนเลี้ยงไม่ไหวหรอก น้องหมีดำกินเยอะ ชอบกัดหัวนมอีกต่างหาก หมอสวยจังเลยไม่พักผ่อนหรอคะ นอนสักตี 2เนาะ น่ารักครับ กระบนใบหน้าทำหัตถการอะไรดีคะ Q-Switch เลเซอร์จ้ะ กระตื้นเลเซอร์ครั้งเดียวหายหมด กระลึกเลเซอร์10ครั้งขึ้นไป